สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่นิดอันมีเมนูมาแนะนำเด้อค่ะเด้ออัน ยำอัน ปลาแซลมอนน้ำปลาแดกเด้อค่ะน้ำปลาร้าเด้อ แต่แม่นิดจะเริ่มเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อจ้า แม่นิดใส่อันน้ำปลาแดกผสมน้ำปลานิดนึงเด้อ ใส่ลงไปแม่นิดตำพริก พริกแห้งกับพริกสด พริกแดง ตำก็ใส่กระเทียมนิดนึงแล้วก็น้ำตาลน้อยนึง ตามชอบเอาตามรสที่ชอบเด้อที่มักกัน แล้วก็ บักนาวจ้ะบักนาวบีบบักนาวลงไป ไผมักส้มก็ใส่เลยเด้อ มักส้มก็ใส่ส้ม มักรสใดก็จัดจัดไปเลยแต่ว่าแม่นิดนี่ค่อนข้างชอบ ส้มชอบเปรี้ยวชอบกินส้มกินเปรี้ยว พอดีเมื่อวานไปได้ปลาแซลมอนสดมากก็เลยนึกอยากกิน คนให้เข้ากันเลยได้อจ้ะ คนให้น้ำเข้ากัน ซิมหน่อยนึง อืมโอเคแล้ว ได้ตรงตามแม่นิดสอบแล้ว ใส่หัวหอมจักหน่อย ใส่หัวหอม แล้วก็ราดเลยจ้ะราดเลย เสร็จแล้วจ้า ตอนนี้ก็ เตรียมกินได้เลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้อันแม่นิดได้เมนู อันปลาแซลมอน ราดด้วย อันน้ำซอสปลาร้านัวๆเด้อจ้า แม่นี่ก็เริ่มกินเลยนะคะนี่อาวุธประจำอาวุธประจำกายซ้อนกับตะเกียบ จ้ะแม่นี่จะกินให้เบิ่งเด้อ พอดีไปอัน อันนี้ไปอันได้แซลมอนสดมากก็เลยคิดอยากเด้อนี่ อืม หวานมัน ปลาแซลมอนเนื้อเพิ่นสิมัน แซ่บจ้ะ แซ่บ อืม มาพี่น้องมา แซ่บนำกัน มันนี่ใส่ขิงนำ กินขิงสด อืม เอาออกดีกว่ามันเคียง แซ่บ ผักชีจ้ะ ใบโหระพา อืม มาจ้ะมา มาแซ่บนำกัน โอ้ยแต่เฮีย เนื้อเพิ่นว่ามัน ออกมันมันหวานหวาน แล้วมันนี่ก็เฮ็ดน้ำจิ้มมันเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยว ใส่ลงไปตัดกันดีปานหยัง อืม อืม แซ่บ <laughs> ตรงข้อไว้ก่อนด้วยปากหัว <laughs> น้ำมันสิหยดเนาะตรงข้อไว้ อืม ปุ๊บ ย่อยย่อย ครั้งแรกที่แม่นิดเฮ็ดจั่งซี้กิน บอกเลยว่าเยี่ยมแซ่บอีหลี เนี่ยมีลองกินครั้งแรกแล้วก็จะต้องมีต่อๆไปเพราะว่ามันแซ่บ แซ่บแฮง สองตอนเลยค่ะสองตอนเลย อืม ขิงสด อืม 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 แซ่บ อืม คำสุดท้าย อืม พี่น้อง เหมือนละจ้ะ จ้ามื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อที่เข้ามาติดตามเพื่อนใหม่ทุกคน แม่นิดก็ขอฝากช่องสบายสบายสไตล์แม่นิดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำเด้อจ้าเด้อช่องน้องใหม่ เบิ่งแล้วม่วนม่วนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุข อย่าเจ็บอย่าจนมีความสุขกันตลอดไปนะคะเด้อสวัสดี สวัสดีค่ะ